คอหวยใจแป้วแม่น้ำหนึ่งโดนตำรวจรวบ หวั่นอดได้เลขเด็ดนี้ ด้านแม่น้ำหนึ่งเผยไม่มีใครรังแกเดินหน้าจุดธูปให้เลขเด็ดเหมือนเดิม สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะคะ ทำเอาบรรดาคอหวยนะคะผู้ติดตามแม่น้ำหนึ่งนะคะเจ้าแม่ใบ้หวย อันดับมือต้นๆของเมืองไทยนะคะที่ ใบ้หวยจน เจ้ามือเพ่นแนบมาแล้วหลายรายนะคะ ชาวบ้านนี่ถูกหวยกันเยอะแยะเลยนะคะ ทำเอาเจ้ามือหวาดผวาไม่กล้ารับเลยนะคะถ้าบอกว่าเป็นเลขเด็ดของแม่น้ำหนึ่งนะคะโดยในวันนี้นะคะวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะแม่น้ำหนึ่งนะคะหรือนางสาวภิรดา ธนโชติจินดานะคะเป็นคนจังหวัดนครราชสีมานะคะถูกตำรวจ บุกควบคุมตัวนะคะ ทำเอาบรรดาคอหวยผู้ที่ติดตามแม่น้ำหนึ่งใจหายใจคว่ำเลยนะคะ ทั้งนี้นะคะต่อมานะคะแม่น้ำหนึ่งได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวแม่น้ำหนึ่งแปดแปดว่าทุกคนขาใจเย็นนะตำรวจมาตรวจสอบตามหน้าที่ค่ะไม่มีใครรังแก อะไรหนูในส่วนที่หนูเคยกระทำความผิดที่ก็ขอโทษด้วยนะคะแต่การใบ้หวย หรือให้แนวทางไม่ได้มีความผิดค่ะและทางเจ้าหน้าที่มาให้ข้อมูลและชี้แนะ เรื่องส่วนไหนที่ผิดหรือไม่ผิดเท่านั้นเองค่ะ ตรงส่วนไหนที่หนึ่งผิดหนึ่งก็รับผิดและขอโทษนะคะไม่ต้องตกใจและอย่าเพิ่งด่าตำรวจนะคะทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองค่ะ คือข้อความที่แม่น้ำหนึ่งเขาโพสต์หลังถูกตำรวจ รวบตัวนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้บุกเข้าควบคุมตัวแม่น้ำหนึ่งนะคะ หลังจากได้รวบรวมหลักฐานจากการโพสต์ สด เฟซบุ๊ก นะคะลักษณะใบเลขเด็ดนะคะโดยเฉพาะวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะคะมีการชักชวนให้แฟนคลับ เล่นพนันหวยใต้ดินออนไลน์นะคะโดยมีการปักหมุดชื่อเว็บไซต์ชัดเจนนะคะเข้าข่าย ความผิดพรบการพนันซึ่งจากกรณีดังกล่าวนะคะแม่น้ำหนึ่งก็ได้ชี้แจงเรื่องดังกล่าวอีกครั้งนะคะ โดยระบุว่าไม่ได้มีใครมารังแกอะไรหรือทำร้ายบังคับขู่เข็นหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะหนึ่งกระทำความผิดจริงส่วนการทำของหนึ่ง คือในรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาหนึ่งได้มีการปักลิงก์เว็บการพนันนั้น คือการกระทำผิดของหนึ่งหนึ่งขอโทษทั้งลูกเพจสมาชิกคนติดตามประชาชนและคนทั่วไป หนึ่งขอโทษที่หนึ่งได้เอาลิงก์เว็บพนันมาปักและกระทำผิดหนึ่งทำจริงๆหนึ่งยอมรับขอโทษ สำหรับรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ จะยังมีการจุดธูปเหมือนเดิม เสร็จเรียบร้อยจะเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อรายงานตัวในสิ่งที่ทำผิด หนึ่งทำผิด หนึ่งต้องถูกดำเนินคดีในส่วนที่ทำผิด เดี๋ยวหนึ่งจะไปรับทราบข้อกล่าวหาที่กรุงเทพ หลังจากที่หนึ่งไลฟ์สดจุดธูปเสร็จ หนึ่งจะไปรับทราบข้อกล่าวหา แต่ในส่วนที่หนึ่งไม่ได้กระทำผิด ในส่วนของการใบ้หวยเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้เป็นการกระทำผิด แต่นับจากวันนี้ไปหนึ่งกับเว็บพนันอีกเลย ไม่บอกว่าแทงที่ไหนเล่นที่ไหน ไม่ปักลิงก์ไม่พูดอีก ไม่เกี่ยวข้องใดๆอีก นี่ก็คือที่แม่น้ำหนึ่งเขาออกมาโพสต์นะคะ แม่น้ำหนึ่งยังไม่ปิดตำนานนะคะ ไม่ต้องใจเสียนะคะ แม่น้ำหนึ่งยังคงจะจุดธูปเช่นเดิมนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานี่ เลขธูปแม่น้ำหนึ่งเข้าเข้าเต็มๆเลยนะคะ เก้าเจ็ดสอง นะคะ งวดนี้แม่น้ำหนึ่งเขาก็ จะยังคงจุดธูป ให้บรรดาคอหวยได้รับชมเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ